สวัสดีครับ สวัสดีคลิปนี้ก็จะพามาชม การกั้นเล้าไก่นะครับ กั้นเล้าไก่เพิ่มนะครับ นี่นะครับ ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ ใช้สังกะสีเก่านะครับมาทำนะครับ ครับ อาจจะดูไม่สวยหรอกครับ แต่ว่าประหยัดนะครับ นี่ที่ไว้สูงเพราะว่าจะไว้ที่อนุบาลลูกไก่นะครับ จะได้ บังลมได้ด้วยนะครับ กันไว้สูงๆอย่างนี้นะครับ ได้ทั้งบังลมแล้วก็ เวลาฝนสาดก็จะ ช่วยได้ นิดนึงนะครับ อาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ก็ถือว่าช่วยได้ครับ อาจจะดูไม่สวยนะครับ เพราะว่าตามงบนะครับ ไม่ได้ใช้งบเลยนะครับ เก็บของเก่ามาทำนะครับ มาตัดทำครับ อันนี้ก็มาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีงบทำนะครับ เช่นผมนะผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบนะครับ เดี๋ยว ขายไก่หรือได้กำไรก็ค่อยเทียบขยายเพิ่มเติมอีกครับทำให้สวยขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนี้เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ เน้นใช้งานไปก่อนครับ อาจจะดูไม่สวยงามหรอกครับ ทำไม่นานครับเมื่อกี้ครับฝั่งนู้นก็เอาไม้ตีไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ แต่จะกั้นรูใหญ่ๆตรงนี้ก็จะกั้นให้หมดเลยนะครับ อันนี้กันแค่ไม่ให้เป็ดเข้าไปนะครับ เข้าไป อันนี้ที่ ขังนกกระทานะครับ บางทีเขาก็ไปกวนนะครับ เข้าไปกวน จะได้ทำดีๆครับ แล้วก็จะขยับ กรงอนุบาลมาไว้ฝั่งนี้นะครับ จะทำทางเดินตรงกลางนะครับ เพื่อจะให้สะดวกในการดูแลจัดการมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เจอปัญหาก็แก้ไขไปนะครับ นี่ก็จะเป็นเล้าเป็ดฝั่งนู้นนะครับ นี่เล้าไก่มีไก่บ้าน ไก่ไข่นะครับ ทำยังไม่เสร็จหรอกครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมาใส่ตะข่ายเพิ่มเติมนะครับ กันเพื่อให้อีกาเข้าด้วยนะครับ อย่าให้เขาเข้าได้นะครับ จะปิดให้หมดเลยนะครับ แถวข้างบนครับ อย่าให้มีรูครับ นี่ก็ต้องใช้งบนะครับ มาตัดทำไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย สังกะสีเก่าครับ นี่ครับ หลังเลยจัดการเลยครับ นั้นใช้งานนะครับ ประหยัดงบครับ ลงทุน0 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาถ่ายชมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ใส่ตะข่ายเสร็จก็จะหาเซเลนหรือไอ้ ผ้าใบพลาสติก มา คลุมอีกทีนะครับ มากั้นอีกทีนะครับ กันฝนสาดนะครับ แล้วก็ช่วงฤดูหนาวก็จะได้ ลูกเป็ดลูกไก่ครับ นกก็จะได้ไม่หนาวนะครับ ปิดเพราะว่า ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศเหนือของฟาร์มนะครับ เพราะว่าลมส่วนมากก็จะมาฝั่งนี้แล้วครับ จะทำการกั้นครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็เลยใส่เป็นแบบสูงๆไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะเอากรงอนุบาลมาไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็ต่ำลงครับ อนาคตข้างหน้าก็จะเป็น ไอ้ที่อนุบาลนกอีกครับ จะสร้างเพิ่มอยู่ครับ ตอนนี้ก็ขยับขยายไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มา อัปเดตให้ชมเพียงคร่าวๆนะครับ สำหรับ เป็นแนวทางให้ ท่านผู้ชมที่อยากจะสร้างแต่ว่าไม่มีงบนะครับ งบน้อย ผมก็ไม่มีงบเหมือนกันครับ แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเอาวัสดุเหลือใช้มา ทำให้เกิดประโยชน์ครับ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ